สายกระบะดุดันต้องรีบจัดเลยนะคะ วันนี้เข้ามาแพ็คคู่นะคะ อัปเดตสีดำๆให้แบบนี้กับสาวก Isuzu เลยค่ะ ตัดสินใจได้หรือยังคะพี่ๆคะถ้ายังตัดสินใจไม่ได้นะ ขอให้คันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกค่ะ กับแบรนด์สวยๆ แบรนด์หรูๆ แบรนด์ที่เป็นแบรนด์หลักของคนไทยกับแบรนด์ที่ทำกระบะออกมาแล้วยอดเยี่ยมที่สุดในประเทศไทยนะคะ นั่นก็คือ Isuzu ค่ะ ใครสนใจนะคะ ต้องการหารถสวยๆ ใช้งานฟรีดาวน์ได้ทั้งสองคันแบบนี้ ต้องรีบทักรีบจับรีบจองกันเข้ามาค่ะสำหรับนะคะตัว X Series ของเรานะคะ แล้วอีกหนึ่งคันค่ะกับตัว Stealth นะคะ ไม่ว่าใครนะคะ ชอบสเปคไหนสไตล์ไหนสามารถทักแชทและ add ไลน์เข้ามาได้ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ เบอร์นี้นะคะเป็นเบอร์ส่วนตัวค่ะสาสามารถนะคะติดต่อเข้ามาได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ชอบออปชันล้นๆเหลือๆให้จัดนะคะ X Series หรือถ้าใครบอกว่าชอบหน้าสวยๆหล่อๆแบบนี้ต้องตัว Stealth ได้เลย เจอกันในคลิปเต็มค่ะ แล้วทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้นะคะ ไม่ซื้อไม่ว่าไม่เป็นไรแต่บอกเลยรถที่นี่โคตรสวยและฟรีดาวน์ได้ทุกคันรีบจัดเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิ๋วรวมรถมือสองเกรด A ค่ะพี่พี่ค่ะ วันนี้นะคะเจอเจอกันนะคะกับช่องรถกระบะของอิ๋วเองนะคะกับกระบะเพชรยนต์มือสองนะคะพี่พี่วันนี้นะคะเรามาอัปเดตรถสวยสภาพดีกันนะคะเป็นรถสี่ประตูทั้งคู่เลย ใครชอบสายดำนะต้องจัดแล้วนะคะ เข้ามาใหม่สดๆร้อนๆเลยนะคะ เริ่มต้นจากคันนี้เลยกับตัว X Series ของเราได้ปีใหม่มากแล้วใหม่ใช้งานน้อยมากๆนะคะ เพียง สามหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรเท่านั้น รถยังได้รถปีใหม่ๆ warranty ศูนย์ยังเหลือๆอยู่เลยคันนี้กับรถปี สองพันยี่สิบสอง ค่ะ เฉลี่ยใช้งานเพียงนะคะ ปีละ หนึ่งหมื่นห้าพัน หกพัน กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใครที่มองหารถสวยสภาพดีน้องๆ ป้ายแดงแบบนี้ต้องรีบจัดเลยนะคะ ราคาดีด้วยนะคะนะคะเสนอตั้งขายนะคะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองพี่ๆค่ะใครมองหานะคะสาวก Isuzu ต้องรีบจัดเลย แต่งมาให้แล้วครบเซตกับ X Series ของเรานะคะ บอกเลยคันนี้ไม่ช้ำแน่นอนนะคะ ซื้อสดก็ได้นะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ดีนะคะ คันนี้บอกเลยยอดจัดได้ล้นหลนเลย เครดิตนะคะไม่ได้ติดปัญหาค่ะพี่ขาบัตรประชาชนใบเดียวรับรถกลับบ้านภายในหนึ่งวันได้เลย คันนี้ฟรีดาวน์ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นนะคะ ในเรทฟรีดาวน์อยู่ในหลักประมาณ หมื่น นะคะ ใครที่รายได้เป็น สอง เท่าของค่างวดต้องรีบจัดเข้ามาเลยนะคะ เอกสารชัดเจนค่ะนะคะ แล้วก็นะคะมีอายุงานนะคะ แค่ขอแค่ผ่านโปรเท่านั้นเองนะคะ เป็นผู้หญิงก็สามารถซื้อได้นะคะ รถกระบะนะคะ ถ้าอายุเกินนะคะ ยี่สิบห้า ขึ้นไปนะคะ สามารถนะคะซื้อท่านเดียวได้จบเลยนะคะ ไม่ต้องมีผู้ปกครองเซ็นด้วย หรือไม่ต้องใช้คนค้ำก็ได้ขึ้นอยู่กับอาชีพ อายุและรายได้นะคะ บอกเลยที่นี่ง่ายสุดๆเลยสำหรับเงื่อนไขไฟแนนซ์ของเรา เพราะที่นี่ค่ะเป็น dealer ที่ค่อนข้างที่จะเป็นขนาดใหญ่เบอร์ต้นๆของประเทศนะคะ แล้วก็เงื่อนไขไฟแนนซ์ได้เงื่อนไขดีๆ มากกว่าที่อื่นนะคะ ยอดจัดนะล้นๆเลย อัพยอดได้ หนึ่งร้อยสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยใครที่ นะคะมองหารถสวยๆฟรีดาวน์นะคะแล้วเครดิตมั่นใจว่าเครดิตตัวเองไม่ได้ติดแบล็คลิสต์บูโรรีบจัดเข้ามาเลยเรามาเริ่มต้นนะคะดูภายนอกกันก่อนดีกว่าค่ะกับ X Series หล่อๆของเรานี่ดูไฟตาอย่างนี้นี่เห็นไหมคะ สวยใสเนียนกริบมากๆนะคะเส้นสายตัว daylight นะคะ ไม่ร้าวเลยอยากให้เห็นรถคันจริงๆมากเลยนะคะนี่นะคะให้ใกล้ๆแบบนี้เลยค่ะไม่แตกไม่ร้าวนะคะคราบไอน้ำไม่ได้มีเลยส่วนหลอดไฟค่ะหลอดลูกแก้วของเรานะคะเป็นระบบแบบ bi-beam แอล อี ดี ค่ะนะคะตัดความร้อนได้สวยๆเลยคันนี้นะคะใช้งานได้แบบหืมว้าวเลยน้องป้ายแดงอ่ะพี่เห็นไหมดูด้านหน้าค่ะ โคตรสวยคันนี้ต้องขออนุญาตต้องขอประทานอภัยใช้คำนี้เลยพี่ๆค่ะกับ X Series ของเราออกห้างป้ายแดงบอกเลยราคาคันนี้นะเหยียบ เก้าแสน เก้าแสน กว่าๆเลยเพราะออปชั่นแบบมาเต็มเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะคะคันนี้ได้เป็นเกียร์ออโต้อีกต่างหากไฟตัดหมอกด้านล่างมีมาให้เลยคู่พร้อมไฟเลี้ยวนะคะแล้วก็เส้นสาย daytime นะคะบอกเลยนะคะไม่มีสะดุดไม่มีบิดไม่มีเบี้ยวไม่มีไอน้ำไม่มีร้าวใดๆทั้งสิ้นสติกเกอร์นะคะไม่ปูดไม่บวมนะคะไม่ฉีกไม่ขาดนะคะป้ายทะเบียนค่ะ สองขอไข่ถอฐานห้าหกสี่สองโคตรสวยเลยนะคะถือว่าเป็นเลขแบบหืมเกือบเป็นสอง สาม สี่ ห้าแล้วเนาะเกือบเป็นสาม สี่ ห้า หกอะไรประมาณนี้นะคะสลับกันนะแต่บอกเลยสวยมากนะคะจองคันนี้ได้คันนี้แล้วมีเพียงแค่หนึ่งคันเท่านั้นที่เพิ่งจะเข้ามานะคะช่วงนี้กระบะนะคนค่อนข้างหาเยอะใครต้องการใช้รถในช่วงปีใหม่นะคะต้องรีบเลยต้องจัดเลยค่ะออกรถไม่ต้องใช้สักบาทต้องมาหาเซลล์อิ๋วได้เลยติดต่อเข้ามาค่ะตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างค่ะจัดมาเลยค่ะเบอร์นี้ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด ศูนย์ หก เจ็ด สาม สอง สี่เบอร์นี้ทักแชทและแอดไลน์ได้เลยตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงค่ะในส่วนของด้านหน้าค่ะ กระจังหน้านะคะ ดูส่วนกระจังหน้าค่ะไม่บิดไม่เบี้ยวไม่หักนะคะไม่มีฟันหลอใดๆทั้งสิ้นเหลี่ยมสีคมค่ะชัดมากๆนะคะซุ้มล้อรอยลักยิ้มไม่ได้เห็นเลยนะคะเห็นไหมคะ สวยมากนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวฟิล์มค่ะ ตัวฟิล์มค่ะพี่ขานี่เห็นไหมคะ ติดมาให้แล้วเรียบร้อยรอบคันนะคะใครที่มองหารถสวยสภาพดีสีดำดุดันรักษาดีๆแบบนี้ต้องรีบจัดเลยก้มมาด้านล่างอีกนิดนึงค่ะในส่วนของนะคะรอยต่อระหว่างกันชนค่ะให้ดูกันใกล้ๆแบบนี้แนบชิดสนิทแน่นอนค่ะตัวยางค่ะ ได้ยางของ Bridgestone แล้วนะคะแล้วก็แม็กอยากให้เห็นมากเลยแม็กสวยมากๆนะคะนี้ไม่มีรอยเบียดฟุตบาทนะคะปัดเงามาให้แล้วเรียบร้อยสีดำนะคะเป็นแม็กเฉพาะแต่งมาเรียบร้อยเลยคันนี้ตัวโช้คค่ะ ให้เห็นใกล้ๆกันแบบนี้ค่ะรอยรั่วคราบของเหลวนะคะไม่มีย้อยไม่มีซึมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นนะคะรถคันนี้ค่อนข้างที่จะสวยค่อนข้างที่จะดีนะคะสวยมากดีมากเครื่องแท้เครื่องเดิมแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวจะพาไปดูสภาพด้านในกันบ้างดีกว่าว่าภายในสวยขนาดไหนแต่บอกเลยคันนี้คุมโทนสีดำโคตรสวยเบาะหนังนี่ไม่ช้ำแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะนี่ นะคะสติกเกอร์ X นะคะตรงรุ่นเลยนะคะกระจกปรับพับไฟฟ้ามาให้แล้วเรียบร้อยนะคันนี้นะมีไฟเลี้ยวติดมาให้ค่ะนะครบๆเลยกุญแจค่ะได้กุญแจเป็นแบบ smart keyless มาให้เราเรียบร้อยค่ะพี่ค่ะกดตรงนี้ได้เลยค่ะเปิดล็อกปลดล็อกขึ้นมานะคะ แล้วก็นี่ ในส่วนของประตูค่ะ หัวน็อตนะคะเดิมๆไม่ขยับเลยนะคะเม็ดอาร์คยังอยู่ครบๆนะคะแล้วก็ในส่วนของนะคะแผงประตูค่ะสีดำนะคะเดินตัดกับด้ายสีแดงนะคะดำตัดแดงเขาเรียกว่าสีโทนสีหรูดูดีนะคะพี่ๆค่ะขึ้นมาสภาพด้านบนกันสักหน่อยดีกว่าในส่วนของตัวนะคะช่องแอร์นะคะไม่หักเลยไม่งอนะคะไม่มีฟันหลอใดๆทั้งสิ้นนะคะ นี่อันนี้คืออะไรให้ดูใกล้ๆนะคะกล้าให้ดูใกล้ๆแบบนี้นะคะพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะเดินด้ายสีแดงนะคะตัดมาให้แล้วเรียบร้อยจ้านะคะโคตรสวยคันนี้สามก้าน multifunction เอาอย่างนี้ดีกว่าเราลองมาทดสอบเลขไมล์กันบ้างดีกว่านะคะว่าเลขไมล์เนี่ยน้อยจริงหรือเปล่านี่นะคะคันนี้ push start นะคะเหยียบเบรกนะคะกดเลย นี่นะคะเครื่องเห็นไหมครั้งเดียวค่ะติดเลยค่ะพี่ๆนะคะครั้งเดียวติดเลยไม่ต้องห่วงคันนี้ปิดประตูนะ อ่ะ ปิดประตูเข้ามาแล้วค่ะบอกเลยว้าวมากนะคันนี้บอกเลยว้าวมากไม่ต้องเป็นห่วงนะคะนี่ อ้าวเครื่องเสียงมาด้วยเอาขออนุญาตปิดนะ เลขไมล์ค่ะเห็นเลขไมล์ไหมจ๊ะ สามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยสี่สิบสาม กิโลเมตรหน้าจอแบบหืมหน้าปัดเรือนไมล์แสดงผลแบบดิจิตอลนะคะมีตัวเลขตัวเลขมาให้แล้วนะคะคอนโซลด้านหน้าจ้ะ สะอาดมากนะนี่นะคะหุ้มหนังทั้งหมดเลยตรงนี้สามารถเก็บของได้นะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นไฟนะคะ Emergency นะอ่าใช้งานได้ปกติตัวนี้มีสายกล้องมาให้แล้วค่ะเจ้าของเดิมติดมาให้แล้วเรียบร้อยคุมโทนสีดำเบาะหนังแน่นมากตึงมากนะคะ นี่เดี๋ยวลองเปิดแอร์กันบ้างดีกว่าเดี๋ยวหายใจไม่ออกเนาะ อ่าตัวแอร์เย็นเฉียบเลยนะคะตัวแอร์เย็นเฉียบเลยนะคะหน้าจอนะคะค่อนข้างที่จะกว้างน่าจะเป็นหน้าจอแบบสิบนิ้วเลยคันนี้สิบนิ้วเลยนะคะมีกล้องมองหลังมาให้แล้วเรียบร้อยค่ะกล้องถอยมีมาให้ครบนะคะระบบ touch screen ค่ะมี option ฟังก์ชันมากมายเลยเชื่อมต่อบลูทูธนะคะอ่าอ่าแล้วก็มีอ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ Navigator นะคะมีให้หมดหมดเลยระบบนำทางนะคะใช้งานโอ้โหนี่เปิด YouTube อะไรได้หมดนะคะจอแสดงผลนี้อย่างว้าวเลยคันนี้ option มาเต็มนะคะดูเบาะหนังให้ดูใกล้ๆค่ะเป็นเบาะเฉพาะเฉพาะรุ่นนะรุ่นอื่นไม่ได้เบาะแบบนี้นะพี่ๆนะคะอันนี้ได้เฉพาะ X Series นะคะแล้วเป็นเกียร์ออโต้นะคะ ที่พักแขนทุกอย่างคือในคันนี้ในภายในเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นหนังหมดเลยที่สัมผัสกับตัวเรานะนะคะใครที่ชอบแล้วนะคะรีบทักรีบจับรีบจองกันเข้ามาหรือนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาสอบถามนะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะ ทักแชท add ไลน์ได้ตลอดเลยไม่ต้องเกรงใจนะคะนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ อยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะคะ แล้วก็ใครนะคะที่บอกว่าโอ้โหพี่อาชีพนี้เอกสารพี่เป็นแบบนี้ แต่พี่สนใจจังเลยพี่อยากซื้อซื้อได้หรือเปล่านะคะ ลองทักเข้ามาสอบถามกันเข้ามาดูค่ะ อยู่ต่างจังหวัดนะคะ ไม่ใช่ปัญหานะคะ รถสไลด์มีบริการค่ะ เจ้าหน้าที่เรื่องทำสัญญาเรื่องไฟแนนซ์ค่ะ จัดให้ถึงหน้าบ้านเลย ดูด้านหลังค่ะแอร์แยกนะคะ ชาร์จ ยู เอส บี อะไรทุกอย่างแยกหมดค่ะ มีนะคะที่ใส่ของห้อยของนะคะ กระเป๋าจิงโจ้ค่ะ ตึงแน่นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดูโครงสร้างค่ะ ใหม่มากๆนะคะ ใหม่มากๆ อ้อมมาด้านหลังสักนิดนึงเป็นยังไงบ้างนะคะ ด้านหลัง นี่ ตัว liner ค่ะสะอาดมากเลยไฟเบรกขึ้นนะคะโอ้โหนี่ใช้งานได้ปกติแล้วก็ในส่วนของนะคะ ไฟด้านหลังค่ะ พร้อมกับนะคะกันชนท้ายค่ะ กล้องมีมาให้แล้วครบเลยนะคะนี่เวลารถล็อกนะตัวของเอ่อกระบะนะคะ ตัวของกระบะนะก็ล็อกไปด้วยเลยทุกอย่างอัตโนมัติหมดเลยค่ะ ใครที่ชอบรถรุ่นนี้สเปคนี้นะรีบทักอิ๋วมาได้เลยนะคะ ตามเบอร์ที่ให้ไว้ด้านล่างนะคะ หรือนะคะมาเจอมาเจอกับอิ๋วได้ที่บริษัทเพชรยนต์ค่ะ ตั้งอยู่ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งมีนบุรีกรุงเทพมหานครนะคะ ติดต่อเข้ามาก่อนนะคะ ทักเข้ามาก่อนนะคะ นัดหมายกันล่วงหน้านะคะ หรือสอบถามกันก่อนก็ได้นะคะ ให้ดูภายนอกภายในเลขไมล์นะคะ แล้วประวัติความเป็นมาของเขานะคะ สามารถดูได้รถที่นี่นะคะ รับประกันโครงสร้างแท้แน่นอนเดิม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำหรือนะคะไม่มีการกรอไมล์จากที่นี่แน่นอน ใครที่สนใจอยากได้รถสวยๆ หรือนะคะต้องการมั่นใจว่ารถที่ซื้อเนี่ยเป็นรถเกรด A เกรดยังไงนะคะ สามารถสอบถามได้เพราะรถที่นี่ไม่รับเกรดอื่นมานอกจากเกรด A นะคะพลิกคว่ำชนหนักจมน้ำกลับสีกอไม้นะแล้วก็เล่มสูญหายนะคะ หรือทุกอย่างไม่ตรงกับตัวเล่มเราไม่รับแน่นอนค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะอย่าลืมนะคะทักเข้ามาสอบถามข้อมูลได้เลยสำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อน ถ้าชอบคลิปนี้รบกวนนะคะ พี่ๆค่ะกดติดตามช่องไว้ให้ด้วยกดแชร์ออกไป แล้วทักเข้ามาได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ